ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
อุทาหรณ์สำคัญที่เราจะเลือกใช้บริการคืออะไร ติดตามจากรายงานคุณอัญชุลีศิลปะนวกุลครับ
การดูดไขมันและมีผู้เสียชีวิตในคลินิกย่านรามคำแหงไม่ใช่กรณีแรก เมื่อย้อนไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีหญิงสาวคนหนึ่งเสียชีวิตหลังเข้ารับการดูดไขมันเสริมหน้าอก ที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งย่านพระรามสามกรุงเทพ ก่อนจะติดเชื้อในกระแสเลือดและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ทีมแพทย์สอบถามไปยังแพทย์ศัลยกรรมความงาม ยืนยันว่าการดูดไขมันเป็นที่นิยมในปัจจุบัน เพราะมีราคาไม่แพงมาก ซึ่งปกติจะมีความปลอดภัย แต่ทั้งนี้แพทย์ที่ดำเนินการต้องใช้ความระมัดระวัง ยอมรับว่ามีความเสี่ยงอยู่บ้าง หากผู้เข้ารับทำการศัลยกรรมมีโรคประจำตัว เช่นโรคหัวใจ โรคเลือด รวมทั้งผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไป ก็จะมีความเสี่ยงสูงด้วยเช่นกัน
ความจริงเนี่ยการดูดไขมันค่อนข้างปลอดภัยนะ แต่ว่าการดูดไขมันเนี่ยมันถ้าเราใช้ยาพวก ยายายาสลบแล้วก็อะไรเนี่ยมันก็จะอันตรายหน่อย แต่ถ้าใช้ยาชาเนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัย โอกาสตายมันน้อยกว่าถูกรถชนบนถนนอีก เขาพบว่าแสนคนในตายประมาณยี่สิบนะ ในการทำทุกอย่างเนี่ย ถ้ามันอันตรายเนี่ยมันก็ต้องระวังคุณหมอก็ต้องระมัดระวังใช้เครื่องมือเครื่องไม้ใช้คนเตรียมให้พร้อมใช่ไหม แล้วถ้ามีปัญหาก็ต้องวินิจฉัยได้เร็วแล้วก็ช่วยแก้ไขได้เร็วก็จะไม่ค่อยมีปัญหา
แต่ทว่าอีกกรณีที่เกี่ยวเนื่องกับศัลยกรรมความงาม เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีหญิงอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเสียชีวิต ขณะร้อยไหมเพื่อให้หน้าเต่งตึง ที่คลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งย่านทาวน์อินทาวน์กรุงเทพ ที่ผ่านมามีหลายกรณีขึ้นสู่การฟ้องร้องดำเนินคดี เอาผิดกับแพทย์ประจำคลินิก และมีการลงโทษจำคุกแล้วหลายคดีเช่นกัน ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่ามีผู้นิยมทำศัลยกรรมความงามจำนวนไม่น้อย จากข้อมูลของสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งเสริมสวยนานาชาติระบุว่า จากการสำรวจสถิติศัลยกรรมจากทั่วโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่ามีจำนวนผู้ทำศัลยกรรมความงามกว่า ยี่สิบสาม ล้านคน มีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยพบว่าไทยอยู่ในอันดับ แปด ของโลก และยังครองแชมป์ประเทศที่มีชาวต่างชาติเข้ามาทำศัลยกรรมมากที่สุดในโลกด้วยเช่นกัน ซึ่งศัลยกรรมที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือเสริมหน้าอก รองลงมาคือดูดไขมัน ศัลยกรรมตา ศัลยกรรมตกแต่งหน้าท้อง และศัลยกรรมจมูก อย่างไรก็ตามคงปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำศัลยกรรมย่อมมีความเสี่ยง แต่หากแพทย์ใช้ความระมัดระวังอย่างดี ความเสี่ยงที่มีก็จะลดน้อยลงไปด้วยเช่นกัน อัญชุลีศิลปานวกุล เอาให้ชัด รายงาน
ต้องตรวจสอบให้ดีๆก่อนจะไปใช้บริการขอบคุณรายงานพิเศษจากคุณอัญชุลีด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ